Pom xov tooj khw.
Tus niam tiag yog li thaub hais os.
Ừ.
Tus thaub nrad hais tus dawb tus niam tiag yog.
Niam
tus dawb tus maum
no yog.
Ừ.
Tus dawb no maum li thaub hais tiag.
Nó có nó có tus liab ko.
Ub, tus dub no koj lees kiag lais.
Pom tsis con thiab. Xab npab npau hauj ti.
Hả?
Xab npab npau hauj ti.
บ่บ่เฮาขณะตัวมือไว้สนามตลอดตัวบ่อยู่ตัวมัดบาดสนามเอาเฮอแม่นน่ะมันเฝ้าสัตว์เฮอนี่มัน
Tus dub laus
ใส่อยู่หั่น
Ừ.
Tus laus thiab. Tab cov zoo tus dub no yog cov tawv tawv kawg thiab os, cov tus dub na.
บ้านไหนก็
Tus liab no zoo nkauj thiab os.
Tus dawb no yog maum tiag.
No ces ua niag ces kuv tus cov mas ib niag dub na yog.
Ừ. Ừ.
Tus dub no kuj tau tsem thiab no los hais tej zoo no kuj tau tau thiab no.
Tus liab. Tus liab zoo nkauj thiab.
เอาไปเลยหมู่ติ
Peb tug kaus lab mas heev dhau. Peb tug kaus lab yuav tau.
Tus no npua tom no ces.
เราซื้อโตเดียวสองตัวห้าล้านเราไล่บ่ได้เราไปปาดนิ้วเนี่ยเราจึงขายปาดนิ้วมาหลายปี
Tus no npua tom los ces.
เราตัวป้าหึงมามามันก็จิบ่ไล่
Tus
Ừ.
Nws koj tej loj loj leej dub no, loj leej yog tus leej no yog.
À.
Maj tuaj tij tus niag npua tuaj mas.
Yog mi haj mas.
Tus no ib lab mas lam sai tsis ua li yog.
Ừ.
Mej
Tus tawv tawv kawg thiab yog. Koj nws twb lav loos sim.
เรา
Ừ. Yog
Tus no thiab tus liab pas tau peb saib no ces zoo nkauj yam no, liab tus liab. Sib nrawg thiab, tab tus nrad taub hau me rau tus no qhov ncauj me rau tus no. Tab pob tw no zoo nkauj zog. Taub hau.
Ừ.
อันนี้มันมีโค้งมันยังโค้งนะ อืม
ยังแต่เต่าที่เอาตัวเราที่ตัวนั้นตัวชิล่าตัว
กระดูกมันหัก
ดักจ้ะ
นี่เอาดอกนี้แล้วไปยัง
ลองตัวเลี้ยก็ซื้อตัวเลี้ยก็ซื้อผมมาจะอีล่าอีล่าตัวอยู่ตัวเลี้ยก็ซื้อ
ตัวเลี้ยก็ซื้อปุ๊บ
แดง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 
ตัวเลี้ยตัวเลี้ยตัวเลี้ยเอาตัวนั้นจีการที่ไทยแล้วก็จำเป็นซึ่งดิ
จะไปยีรอจะอยู่ตัวเลี้ย
เราของลูกเราเกิดแท้มาอยู่
อีพ่อว่าจังไดสิไข่ตัวใดอีพ่อว่าจังได
ตามเจอสิเจ้าจะเลือกแล้วสิเจ้าจะเอาตัวเดียวเราก็ค่าย
อืม
เอาตัวเด้อเข้ากับไข่เนาะ
เออ
เอาตัวเลี้ยงนี่
เอาตัวนึงเขาค่ายไหมน่ะ
ฮัลโหลตัวเลี้ยงนี่ไอ้นี่เลยก็จะใช่ตัวเลี้ยงนั่นน่ะ
ตัวสีแดงนี่ว่าบุนึงแล้วว่าตัวเดียงนี่
มันซื้อเป็นตัวแดงเนาะ
มักจะตัวเลี้ยงนะ
ตัวขาวกับตัวดำมักมักตัว
ราคา
เลือดแล้วเราก็เอาเฝ้าสนามโต้สุดหลายตูอีพ่อมันเจ็บแน่แล้วตูมีแต่มัดปะยานจนยานอย่างมาลักซับ
อืม
ไปตัดช่องใน
ตัวดูหน่อยตัวดูหน่อยตัวเจ๋กันนะเนี่ย
ห้าหกปี
ตัวดำนี้อืมตัวดูหน่อยเดี๋ยวตัวเนาะสองตัวนี้เก่งสุดนะเรื่องนำหอยนี่
ตัวนี้มันหักลายมันก็ไล่ได้เขาไปเขาก็เอาไปตลอด
เหยียดเจซื้อได้มาครั้งอ่ะตัวนั้นน่ะยันเหยียดเจเท่าแล้วแหละให้เท่า
ตัวเก่งตัวนั้นเดี๋ยวตัวนั้นสองตัวนี้มันนำหอยเก่งสุด
มัน
ตัวดำตัวดำนี้กับตัวนั้นตัวสีตานั้นนำหอยเก่งสุด
หมูบกัดมันก็ไล่
แต่น้องไล่โดนนี่มันก็บ่ไล่โดนบ่ได้หรอกแต่ว่าไล่โดนมันตัวเข้านี่ตัวเข้านี่กับตัวแดงนี่
เอาไปไล่เนาะ
เขาไปไล่สองตัวนี้เพราะว่าตัวนั้นเป็นตัวแม่เลย
แม่ที่ตัวนั้นน่ะ
เออตัวแม่
เลี้ยงที่ตรงก็ป้าหนักก็ที่ตรงก็
เขาก็มาลง
ก็โอ้เสาก็โอ้ตรงนี้ป้าหนักก็มีเสา.